ไมค์พิรัชต์เซ็นสัญญาสู่ฮอลลีวูดบินไกลอเมริกา พร้อมเซ็นสัญญาก้าวสู่ฮอลลีวูดชีวิตใหม่ไมค์พิรัชต์ร่วมแสดงหนังกระทบไหล่นักแสดงระดับโลก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญสำหรับอาชีพนักแสดงของหนุ่มไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุล กับการได้ร่วมแสดงเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Misfits ประกบคู่สตาร์คนดังอย่างเพียร์ซ บรอสแนนพระเอกเจมส์บอนด์ 007 ซึ่งตอนนี้ The Misfits กำลังเข้าฉายที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และก็ได้กระแสตอบรับจากแฟนภาพยนตร์เป็นอย่างดีโดยหนุ่มไมค์ได้เผยว่าตอนนี้น้องสาวผมอยู่ที่อเมริกาก็ไปดูมา เขาบอกว่า feedback ค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ทางทีมงานของ The Misfits ก็เข้ามาบางทีตั๋วหมดคือจองเต็มหมดแล้ว แล้วก็ตามพวกวิดีโอ on demand พวก Amazon อะไรพวกนี้ ก็มีขึ้นอันดับหนึ่งด้วย รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเลยไหม เนื่องจากสถานการณ์โควิดในอเมริกาเริ่มคลี่คลาย จริงๆ ก็โล่งใจประมาณหนึ่งครับ ที่ตรงนั้นเขาเปิดได้ทันเวลาพอดีประหนึ่งประมาณว่าหนังเข้าปุ๊บคนก็คงจะไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปโรงหนังนานก็เลยเข้าไปดูกัน แต่อย่างที่ของไทยตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าฉายหรือเปล่า เพราะว่าก็ต้องดูสถานการณ์กันต่อไป แต่ถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิด ผมก็คงได้เดินทางไปโปรโมทหนังที่อเมริกาด้วย ก่อนหน้านั้นจริงๆที่คุยกับทางทีมเอาไว้ก็คือ ถ้ามีการเดินพรมแดงหรือเปิดตัวหนัง เขาก็อยากให้ไปเพื่อจะได้มีโอกาสไปร่วมด้วย แต่สถานการณ์ตอนนี้คือไม่สามารถไปไหนได้เลย ก็แอบเสียดายจริงๆแหละครับ 2 ปีที่ผ่านมามันก็มีโอกาสที่ค่อนข้างเสียไปเยอะ ต้องร่วมแสดงกับนักแสดงดังๆ ระดับโลกก็ทำให้เราตื่นเต้นด้วย ตอนที่ไปเจอครั้งแรกคือเหมือนเราได้เห็นนักแสดงอย่างเพียร์ซ บรอสแนนคือเป็นเจมส์บอนด์ 007 ที่เราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆ พอได้ไปเจอตัวจริง มันก็เหมือนเป็นความฝันของเราที่อยากจะร่วมงานกับดาราฮอลลีวูดคนนี้ด้วย พอได้ไปเจอเราก็ตื่นเต้นจำได้เลยว่าตอนจับมือกันมือเราก็สั่นๆนิดหน่อย character ของไมค์ในภาพยนตร์เรื่อง The Misfits จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าวิก เขาเป็นฝ่ายเทคโนโลยีของกลุ่มนี้เป็นคนประดิษฐ์ระเบิด และเขาก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับระเบิด เขาบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่มีความสนุกสนาน ซึ่งผมก็พยายามใส่ความสนุกไปในแบบของผม ก็มี part ที่ต้องเต้นด้วยเรียกได้ว่าฟรีสไตล์เลยแหละครับ ส่วนงานที่เมืองไทยตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นงานพรีเซนเตอร์ ซึ่งในอนาคตผมก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีงานเกี่ยวกับเบื้องหลังมากขึ้น เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็มี passion เกี่ยวกับการกำกับเขียนบท แล้วก็สร้างหนังในอนาคตอาจจะได้เห็นมุมนี้มากขึ้นครับ